Let's go ไปกันเลยค่ะ
สำหรับสวนที่เราจะไปนะคะ ก็จะต้องขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปในป่ายางนะคะ สำหรับเส้นทางในป่ายางนะคะ เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง เพราะมันจะมีรากของต้นยางที่อาจจะขัดขวางการขับรถของเรานิดนึงนะคะ แม่ก็จะพาทัวร์นะคะ ไปดูแตงกวา ถั่วฝักยาว ผักบุ้ง แล้วก็กระเจี๊ยบ ซึ่งแม่ก็จะปลูกวนๆกันไปนะคะ เป็นรอบๆ แปลงผักของแม่นะคะ ก็จะเป็นแนวสวยมากเลยนะคะ เราก็ไม่พลาดที่จะต้องถ่ายรูปค่ะ แม่แกก็พาพวกเรานะคะ เดินวนเข้าแต่ละแปลงแต่ละแปลงเพื่อดูผลผลิตของแต่ละอย่างนะคะ ต้นกระเจี๊ยบแค่ไม่กี่ต้นนะคะ แต่ว่าลูกมันเต็มต้นเลยค่ะ เก็บกันเองเลย บรรยากาศในสวนนะคะ ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนนิดนึงนะคะ แต่ว่าลมพัดเย็นสบายตลอดเลยค่ะ แปลงผักบุ้งปลอดสารพิษ เป็นแปลงทำเงินของแม่เลยค่ะ แม่น่ารักมากค่ะ เก็บผักทุกอย่างที่ปลูกเอาไว้ให้พวกเราสองคนหิ้วกลับบ้านกันพะรุงพะรังเลยค่ะ